คลิปสั้นๆ จากศิลปินหินแล้วก็กรวดทรายล้าง พิชัย จันทร์สว่าง ของชุมชนบ้านแหลมกรวด ตำบลเกาะหมาก จังหวัดพัทลุงนะครับ ผมหลอกถามแกเมื่อกี้แล้วก็แอบตั้งกล้อง ตอนนี้ตัดผมเสร็จไปทำอะไรล่ะ
ไปรับเด็ก
ไปรับเด็ก ขับรถรับส่งนักเรียน
คือผมก็ไม่นึกว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะ
ครับ
พอทำกันแล้วคนมันชอบกันมาก มาอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ย มาไม่มีอะไรติดตัวมาเลย มีรถมาคันมาอยู่ ไม่แต่อยู่ก็ไม่มาอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าอนามัยอัน แต่ของหมู่บ้านนั้นตรงนั้น ไม่เบี้ยบาทเดียวผมซื้อเบอร์ ผมฝันนอน พอนอนถึงฝันเลย คืนนั้นมึงรู้ไหม มานอนคืนแรก โน่แต่แลกกัน บุยบ้ากัน
ครับ
น้องเป็นเก้ ถึงน้าสั้นนั่งกลาง ถึงผมนั่งหลัง ถึงเก้ขึ้นเขา พอเก้ขึ้นบนเขาปั๊บ ฝันแค่นั้นลงสักเตือน กูว่า ถึงกูนอนฝันตัวเจ้ากูซื้ออะไรเบอร์ออก เบี้ยไม่มีบาทเดียววันนั้น เสียห้าเสีย <laughs> มึงรู้ไหม นั่นเนี่ย เพราะว่าตกเบอร์ได้เบี้ย ได้ 10,000 นะวันนั้น ถึงก็เริ่มเลย ทีนี้กูทำไรดีว่าได้เบี้ยนี่ ก็โอ้ หมอทรายมันสวย นึกถึงทรายทีนี้ พอไปนั่งตกเบ็ดดูเตหัวพานเนี่ย พานของโคตร ถึงเสาพานนั้น ลอยน้ำมันช้าใช่ไหม ถึงเม็ดหินมันรอ เม็ดหินเราแต่ว่าก็ก่อเสามัน รอมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดสวยเลย ถึงผม โอ้ เม็ดสวยจังเม็ดหินนี่ ถึงผมว่าไปลองเอาหินนี่แหละ แต่ขุดตรงนี้ แต่ว่าเราขุดไกลชานแต่แรก
ถึง
กานั้นนะ ถึงกับห้าซองน้อยก็ไปเลย รุ่งเช้าไปเลย ไปขุดหินนั้นมาซ่อมแบกมา
ครับ
มาถึงกับรุ่งเช้าอีกวัน ถึงกับนั่งทำเลยนะ <coughs> นั่งทำ โอ้ กูทำบาวก็ร้อยวะ ก็แปะเน้นตัวตีบาวสี่เหลี่ยมมา ตีบาวไม้อะ ตีเป็นบาวตัวนอกตัวในใช่ไหม
ครับ
แต่ถึงเน้นตัวตีห้า ตีห้าถึงเอามาถึงเท เทใส่ เท พอเทเสร็จปั๊บ แกะออกมาล้างทีนี้ ไม่จับเวลานะ คือไม่รู้ที่ว่ามันนี่ตรงกับพอดีเลย คือเวลาที่ว่าเราแกะเราพอกับที่เราเนี่ยคือมันตรงกันพอดีเลย มันได้ขนาดของมันพอดีเลย ปูนมันแห้งพอดี
ครับ
เราก็ไม่รู้ไปแกะตรงพอดี พอแกะออกมาถึงปั๊บ ใช้แปรงว่ากูลองว่าแปรงนี่ลูบแล้วแต่มันใส่ขึ้นมา พอลูบมันนี่ปั๊บมึงจะไม่ออก แดงมาเลยว่า สวยจัง ก็กูนั่งลูบลูบลูบประมาณตั้งแต่ 12 ได้ซะ น้าสั้นกับน้าวันลาวมาทีนี้ มาตัดผม น้าสันว่านี่น้องบ่าว อันถางอะมึงขายไหมอัน ผมว่าผมไม่ขาย ผมทำมาใส่ต้นไม้ น้าสันว่าขายนา ถึงน้ารางวัลว่าขายน้าวัน วันจักเบี้ย 200 ได้ทุ่มในถางนั้น
โอ้ ก็แสดงว่านั่นคือฤกษ์ยามที่ดี เป็นโอกาสที่ดี เรามองลึกอะนะ ถ้าเป็นผม ผมมองลึกว่า เฮ้ย
ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย ทันทีคนว่ามึงทำไปทำอะไรอะ มันทำให้เราว่า โอ้ กูทำมาถึงคนแรกมาถึงเห็นปั๊บ เราไม่ขาย แต่ว่ากูเอาวัน จักเบี้ย 200 นะ แกทุ่มลงในถัง ทีเดียวแกว่ามึงขายเท่าไหร่หนอ ผมว่าผมไม่ขาย เป็นคนพ้องอะไรผมว่า กับตกลงผมขายแกไปลงนั้น
ลูกแรก
ผมว่าแต่ผมทำเสร็จกับผมขายไม่สวย <laughs> ไม่สวย แต่ว่ามันแล ถ้าแลภายนอกนี่มันศิลป์ มันแลเป็นธรรมชาติ เม็ดทรายสวยนี่
ครับ
ถึงกับผมว่าเอา ผมให้ตัวถ้ามันเดี๋ยววันเย็นผมพาไปให้สักก่อน ให้มันแข็งให้ดีก่อน แต่ผมพาไปให้วันเย็น พอมารุ่งเช้าถึงมาเท พอเทแกะออกไม่รู้เวลาทีนี้ แตก อ่ะ ว่าแต่เวลาที่กี่ชั่วโมงกูตั้งมันที่กูแกะออกกัน
วิเคราะห์แล้วนะเทียน
ก็นั่งวิเคราะห์ ก็ลองวิเคราะห์ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เอาลองแลสัก 3 ชั่วโมงที่ถอดตัวเดียว แต่พอถอด 3 ชั่วโมง แต่หนที่ 3 ก็ หน่วยที่ 3 ได้ หน่วยที่ 2 ไม่ได้ หน่วยแรกได้ <coughs> เพราะว่าถึง 3 ชั่วโมงผมแกะ พอแกะล้าง โอ้โห 3 ชั่วโมงแกะล้างออก ล้างเลย จากนั้นก็เริ่มทำ ทีนี้เริ่มทำย้อนขายดีก็ผมขายดี จากนั้นทีนี้พอว่าพอทำงานเสร็จแล้ว ตั้งฐานเสร็จแล้วปั๊บ ขี้ทรายเห็นหมดสวยจัง แต่ว่าเราไปซื้อทรายมา ผมไปซื้อทรายปากบางไง ผมว่าขี้ทรายนี่สวยจังเสีย ไอ้กันเราทำเสือก่อน รูปแรก
รูปเสือเนี่ย
ครับผมหวัง ผมไปเอาขี้ทราย ไปเอามานั่งร่อน มานั่งขัด มานั่งทำแบบนี้ มาล้างฝุ่นล้างอะไรออกร่อน ถึงกับทำรูปแรก ทำเสือ ทำเสือขายสารวัตรนี่ไป 6,000 ตัว แกมาถึงซื้อเลย แกมาถึงเห็นแกซื้อเลย กรอบว่าเจ้าอะนะ เจ้าทำกรอบมันก็ มึงเห็นไหม มันสารวัตร
ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อันนี้ตัวแรกสวยไหม สวยใช่ไหม ว่าตัวที่สองทำไมอำเภอปากยูน ออกลัดสั่งมาให้ทำตัวที่สี่ผู้หญิง ทำผู้หญิง ทำเสือหลายตัวเลย ถึงกับหมอต้นเอาไปตัวกัน
ครับ
หมอต้นซื้อหลายตัว ทำอยู่ตอนนั้น ครูเลี้ยวซื้อไปตัวหนึ่ง หลายตัว เสือประมาณสามสี่ตัว ผู้หญิงลูกมันก็ทำ เริ่มทำงานกัน ทำต่างกัน ส่งโรงเรียนอามโตมั่งตอนนั้น อันนี้คือจุดประกายของมันก็คือมาจากนี่แหละ มาจากหัวพาน หัวพานนี้ หัวพานคลองกรูดนี่แหละ
คือจากหินเป็นเสาของสะพานเก่าๆ ที่อยู่ในน้ำนะ
คลื่นซัดพาไปเนื้อปูนมันออก
ทำให้ทรายมันเด่นขึ้นมา
ทรายเนื้อปูนมันคือมันคล้ายๆ มันขูดลอกไปถึงเห็นเนื้อทรายอ่ะ ตั้งในผมก็ได้แบบลุยเลย ก้าวมาเรื่อยๆ ทีนี้ ตอนนั้นนาลุยดังพอดีรีสอร์ท
ครับ
เวลาคนมาเที่ยวมาแล มาแล มาชม มาแล มาซื้อ บางทีแขกมาซื้อเขาพามา เอาเราให้เวลากาเต็บเขาพามา แต่แรกขายดี มันเพิ่งมายึดแต่ช่วงโควิดดอกเรานี่ ผมมายึดซะกันช่วงโควิด มึงแหละนี่ นี่ขี้ฝุ่นมันเราต้องมาขัดร้อนนี่คือ ครับ มึงแหละสวยไหม นี่พอเป็นกันแล้วเห็นไหม นี่ นี่
ว่า 5,000
ครับ ก็สั่งแล้ว มีนะ ประกายไม่ออกจากเม็ดทรายเห็นไหม
ในโรงวัง ถึงกับที่นี่
นั่นน่ะ นี่ นี่
อ๋อ
ผมตัดกล้ามแบบนั้นแล้ว มันสำเร็จรูปแล้ว เนี่ยเม็ดทรายนี่แหละ ผมบอกมันไม่มีที่ไหน มีบ้านเราเนี่ย
12 นี่นะ
ครับ
รับลาวนะ เนาะลาวนะ 5,000 ลาว
เออ ได้ ก็ไม่ต้องทำหรอก
อ๋อ มีคนดูถูกกันเหรอ
ครับ เขาว่าทำไปทำไปอะไร ทรายบ้านเรา กูเอามาทำ กูทำได้นะ
ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักใช่ไหม
ก็ตอนนี้ก็คือรายได้หลักนะ
รายได้หลัก
ตอนนี้ก็คือว่าคน จากคนที่ว่าเพี้ยนๆ ก็คือเป็นคนที่ว่าคนยอมรับ
ถูกต้อง ใช่ไหม ว่าเป็นศิลปิน
คือคนเราต้องให้เพี้ยนก่อน แต่ว่าเพื่อนยอมรับ ให้เพี้ยนก็บ้าแล้ว คือถ้าไม่บ้าไปเลยก็คือให้มันได้รู้ว่าบ้าใช่ไหม แต่นี่เราบ้าในทางที่ดีใช่ไหม เราเอาสิ่งที่ว่าไม่มีราคา ไม่มีค่าเอามาสร้างมูลค่า ใช่ไหม
เคยได้ยินไหมว่าสิ่งที่ประติมากรรมอะไรก็ตาม หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากคนบ้า มันจะไม่ค่อยเหมือนใคร ถึงเสร็จแล้วคนที่ไม่บ้าจะซื้อตั๋วเครื่องบิน บินไปดูสิ่งที่ว่าคนบ้าทำ
ใช่ ถูกต้อง ฟังกับคนขยัน ผมเป็นคนขยัน เรื่องฝันผมไม่ค่อยแลง แต่ผมเป็นคนมีแรง ไอ้เรื่องฟันแทง ผมไม่เคยยุ่ง
จ้า
ผมเป็นคนไม่รอ คอของผมก็สั้น หากินอยู่ไปวันๆ มีแม่จอมฝันคอยอยู่ที่บ้าน เมียผมเป็นคนไม่สวย ถึงไม่ร่ำรวย แต่ก็ปากหวาน หัวรุ่งก็ล้างหม้อล้างจาน ทำงานให้หรอยสักที ลงเลก็นอนไม่หลับ ตุบตุบตับตับ อะไรพันนี้ อาการกูไม่ค่อยดี ไอ้ไข่นุ้ยมันชี้กูกลับบ้านดีกว่า การงานการเอนขยันทำทุกวัน กูไม่ขี้คร้าน เมียบ่นมันว่ารำคาญ กูตอบกลับนอกชานว่า อีตัวนี้ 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 ลงเลก็นอนไม่หลับ ตุบตุบตับตับ ตับ อะไรพันนี้
พันนี้
อาการกูไม่ค่อยดี ไอ้ไข่นี่มันฉี่ กูกลับบ้านดีกว่า การงานการเรือนขยันทำทุกวัน กูไม่ขี้คร้าน เมียบ่นมันว่ารำคาญ กูตอบกลับนอกชานว่า อีตัวนี้ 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 อีตัวนี้